โยสวัสดีวัยรุ่นเมกาเดี๋ยววัยรุ่นดูไบเดี๋ยววัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเจ้าตัวเกม The First Berserker Khazan กันนะท่านผู้ชมนะ อันนี้ก็ผมโหลดแบบ demo มานะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันดูนะครับ แต่ผมจะเริ่ม new game ใหม่หมดเลยก็เรามาเล่นในเกมนี้นะครับ เพื่อที่จะทดสอบประสิทธิภาพเจ้าตัวเครื่อง ROG Ally นะว่ารันได้กี่ เอฟ พี เอส นะท่านผู้ชมนะ เราจะทดสอบในส่วนของอาการ เสียบสายชาร์จเล่นนะครับ แล้วก็ปรับเป็น Full เอช ดี นะครับ กราฟิกเป็น Low นะครับ เอฟ เอส อาร์ นะครับ เป็น หนึ่งจุดศูนย์ นะท่านผู้ชมนะ เออ ก็เครื่องนี้นะครับ เป็นเครื่องเล่นเกมพกพาขนาดกระทัดรัดนะท่านผู้ชมนะ หรือพูดง่ายๆคือมันคือคอมพิวเตอร์นะครับ คอมพิวเตอร์ในรูปแบบเครื่องพกพานั่นเองนะครับ หรือว่าโน้ตบุ๊กในรูปแบบเครื่องพกพานั่นเอง ชื่อว่า ROG Ally นะท่านผู้ชมนะ ตัวนี้จะมีแรม สิบหกกิก ซี พี ยู เป็น เอ็กซ์ แซด วัน Extreme นะ หรือว่าสเปคจัดเต็มอยู่ที่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะ แบตเตอรี่อยู่ได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะฮะ ในส่วนของเกม Triple A นะครับท่านผู้ชม อ่า แบตเตอรี่จะเหมือนโน้ตบุ๊กนะครับ แค่ อ่า สี่สิบ กว่าวัตต์อาวนะท่านผู้ชมนะ <coughs> โอเค ก็เรามาดูกันสิว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดู setting กันก่อนนะครับ อันนี้เป็น Full เอช ดี นะท่านผู้ชมนะ อืม อ่า Full เอช ดี หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นะครับ ล็อก frame rate ไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็ Brightness ประมาณนี้ แล้วก็กราฟิกเป็น Low นะท่านผู้ชมนะ นี่กราฟิกเป็น Low หมดเลยนะครับ DirectX สิบเอ็ด นะ เออ แล้วก็ เอฟ เอส อาร์ สอง นะ ไปเปิดไว้นะ เป็น Frame Gen นะครับ ตัวนี้นะ <coughs> เป็น Frame Gen นะครับ แล้วก็อ่า เป็นแบบ balance นะ ที่จริงเราปรับเป็น Performance ก็ได้นะท่านผู้ชมนะ Performance มันก็ได้ อ่า ในส่วนของ เอฟ พี เอส มากขึ้นนะ เราลองดูเป็นในส่วนของ Performance ละกันนะ ภาพจะได้เป็นยังไงนี่ ภาพก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าเป็น อ่า Performance นะท่านผู้ชมนะ ผมแนะนำว่าให้ปรับ อ่า เป็น balance นะโอเคแล้วนะครับ เพราะภาพมันจะถือว่าไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่มากเกินไปนะท่านผู้ชมนะ นี่ balance กำลังดีนะครับท่านผู้ชมนะ โอเค นี่ภาพก็จะได้ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่เกินไปนะ <coughs> ขออภัยที่กระแอมบ่อยนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งจะหายป่วยจากการเป็น โพรงจมูกอักเสบนะท่านผู้ชมนะ ไปคนดูเราไปเล่นกันนะครับ นี่กราฟิกเป็น เป็น low นะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ เอฟ พี เอส นี่จะได้ หนึ่งร้อยห้า เลยนะ <coughs> ร้อย up เลยนะครับ ปรับภาพต่ำเป็น low นะ โอเค ไม่น่าเกลียดนะ อันนี้คนดูไป ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับท่านผู้ชมนะ ไม่น่าเกลียด ไม่น่าเกลียด เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย คือ ภาพถือว่าใช้ได้อยู่นะ คนดูเกมนี้ นี่ เอฟ พี เอส ประมาณนี้เลยนะครับ ร้อย ร้อยเก้าอ่ะ คนดู ร้อยขึ้นน่ะ เอาง่ายๆ ร้อยขึ้นแน่ๆนะครับ อันนี้ นี่ โอ้โห ใช้ได้ ใช้ได้ ปรับ เอฟ พี เอส สูงแล้ว โอเค ใช้ได้อยู่คนดูภาพผมบอกเลย จอขนาดหน้าจอเจ็ดนิ้วนะใครอยากรู้สเปคจัดเต็มไปอยู่ไปดูด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปได้ตัวเครื่องนะครับราคาประมาณมือสองที่ประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะลิงก์ซื้อด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะมือหนึ่งก็อยู่ที่ราคาประมาณ หมื่นเจ็ดพัน หมื่นแปดพัน นะท่านผู้ชมนะไปไปซื้อกันได้นะครับแต่ผมจะแปะไว้ให้นะลิงก์ซื้อนะครับ อ่าโอเค อือ นี่ได้อาวุธมาแล้ว ปรับภาพสุดก่อนปรับเสียงขึ้นดูก่อน นี่ถือว่าใช้ได้ถือว่าใช้ได้คนดู เอ พี เอส วิ่งดีมากเลยนะท่านผู้ชมนะ นี่นะครับเดี๋ยวผมลองเทียบถอดสายชาร์จดูนะคือถ้าใส่สายชาร์จนี่มันจะเป็นสามสิบวัตต์อยู่แล้วนะครับสามสิบวัตต์ตรงนี้ถ้าผมถอดออกปุ๊บจะเป็นแค่ยี่สิบห้าวัตต์นะดู เอ พี เอส เท่าไหร่ ในกรณีที่เราไปเล่นนอกบ้านแล้วเราถอดสายชาร์จนะครับก็อยู่ที่ร้อยนะท่านผู้ชมนะร้อย โอ้โหร้อยว่ะคนดูใช้ได้ว่ะ โอเคแรมเปียเลย อือ ร้อยหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมนะนี่ เอ พี เอส นะครับใช้ได้ใช้ได้อ่า ลองเสียบดูปึ๊บอันนี้ภาพโลนะครับโลนี่ร้อยขึ้นแน่นอนนะครับแต่ผมปรับในส่วนของ ไอ้ vertical sync มันปรับนั่นไปแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ แต่ผมปรับในส่วนของให้มันเป็น medium ดูแล้วกันนะท่านผู้ชมนะ medium texture เป็นแบบ medium นะครับ โอเค medium จะเป็นเท่าไหร่ medium โอ้โหภาพสวยขึ้นมาเลยนะแปดสิบ เอฟ พี เอส นะฮะท่านผู้ชม ว้าวแรมจัดเลย มาดิ อุ๊ย อุ๊ย กดกันก่อนสวย เออนี่นี่เอาสิ นี่แน่ มาดิครับ ถือว่าใช้ได้อยู่นะท่านผู้ชมนะ กดบนเป็นฮิวเลือด มีภาพ medium นะฮะภาพ medium ภาพ medium ได้แปดสิบ เอฟ พี เอส นะท่านผู้ชม โอ้รันได้ดีว่ะคนดู วิ สวย นี่ เรากดกันได้นะกด L L L B ใช่ไหมท่านผู้ชมถ้าถ้าจำไม่ผิดนะ เออ เป็นเกมแนวแบบ Souls-like นะท่านผู้ชมเกมนี้ อันนี้ medium นะครับเจ็ดสิบเฟรม อ่ะปรับอีก ลองเป็น high ดูนะท่านผู้ชมนะ มี high ได้เท่าไหร่ high ได้สี่สิบแปดรู้แต่ภาพสวยขึ้นนะสี่สิบแปด ห้าสิบนะท่านผู้ชม นี่สำหรับคนที่แบบชอบเสพภาพนะท่านผู้ชมนะ เฮ้ยถือว่าใช้ได้ใช้ได้ อือเรียบร้อยคนดู ใช้ได้ใช้ได้คนดู นี่ high นะครับ high ได้ห้าสิบนะ ทีนี้ผมลองปรับภาพเป็นในส่วนของอ่าอันนี้บ้างนะครับ เป็นแบบ เจ็ดสองศูนย์ พี บ้างนะท่านผู้ชมนะ โอเค เจ็ดสองศูนย์ พี ภาพ high เจ็ดสิบเฟรมนะท่านผู้ชมอุ้ยใช้ได้ว่ะใช้ได้ นี่แหละพลัง เอ เอ็ม ดี ซื้อวันนี้แรงวันหน้า สวยเออได้อยู่ได้อยู่ นี่แน่โอเค อันนี้อันนี้ปรับภาพ high นะ เป็นอ่า เจ็ดสองศูนย์ พี นะ ถ้าถอดสายชาร์จออกเป็นยังไง จาก เจ็ดสิบ กว่าเฟรมนะครับ <coughs> เออ ก็ยัง run ได้อยู่นะครับ อุ้ยใช้ได้เลยคนดู อันนี้ เย้ ก็ได้นะครับ เล่นได้แน่นอนเกมนี้คาซานนะครับ เล่นได้เล่นได้ ที่ลองให้ดูนะครับท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวปรับเอ่อกลับมาเป็น Full เอช ดี แล้วกัน นี่ภาพ High นะท่านผู้ชมนะ เอา Medium นะ ผมจะปรับเป็น Medium นะ Medium กำลังโอเคอยู่นะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ Medium นี่เจ็ดสิบเฟรมนะครับ ชิวๆ อุ๊ย เอาดิ นี่กด B เป็น takedown หรอวะคนดู โอเค โอ้ใช้ได้ใช้ได้เกมนี้นะครับ แหลมเลยแหลมเลยคนดู
A lacrima, a tear, a soul.
ฟึบ
Accept it. It will give us
ดูดของกันมาฮะ
Now you too will hear the memories of the dead.
ก็ถือว่าโอเคอยู่นะท่านผู้ชมนะ ถือว่าเล่นได้นะครับ เล่นได้เกมนี้ Very good นี่อัปเกรด status เรา ผมเอาค่า endurance ดีกว่า โอเค The First Berserker Khazan ใช้ได้นะคนดูเกมนี้อืม อืม ล็อกเป้าไว้ก่อนอือมาดิเดี๋ยวอือนี่แน่ สวยเรียบร้อยครับ อืม นี่ใช้ได้ใช้ได้คนดูโอ้ easy เลยว่ะคนดู มา เป็นแนวแบบ Souls-like นะ คล้ายๆกับเจ้าตัวเกม Black Myth Wukong เลยนะ หยออือ อือ สวย นี่แน่ นี่แน่ เออ เฮ้ย โอ้โห อือ อืม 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 อือ สวยเรียบร้อย นะฮะ นี่ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม เอ่อ Khazan The First Berserker นะท่านผู้ชมนะ เออ ก็เล่นได้นะครับ ประมาณ คือมัน หกสิบ เอฟ พี เอส up up อยู่แล้วนะครับ ถ้าปรับภาพ low ภาพ medium นะครับ แล้วก็เป็นแบบ Full เอช ดี นะครับ หรือ เจ็ดสองศูนย์ พี นี่ยังไงก็ขึ้นนะครับ แล้วก็บอกก่อนเลยว่าต้องเปิดไอ้ตรงนี้ด้วยนะ คนดูเป็น เอฟ เอส อาร์ นะ นี่ตรงนี้มันจะอยู่อย่างนี้นะครับ เอฟ เอส อาร์ นี่ เอฟ เอส อาร์ สอง เนี่ยนะครับ เปิดแล้วแนะนำให้เป็นในส่วนของ balance หรือว่า performance ก็ได้นะท่านผู้ชมนะ ตัวนี้ก็จะช่วยนะครับ เป็นการขยายสเกลทำให้แบบเกมมันลื่นยิ่งขึ้นนะครับท่านผู้ชมนะ ก็ ไปลองซื้อมาใช้งานกันได้นะครับสำหรับตัวเครื่องตัวนี้เนาะ ROG Ally นะท่านผู้ชมนะ มันจะมี Ally กับ Ally X นะไปซื้อกันมาได้นะครับ ราคามือหนึ่งอยู่ที่ หมื่นเจ็ดพัน ถึง หมื่นแปดพัน นะ มือสองเอ่อหมื่นหนึ่งถึงหมื่นสองพันนะท่านผู้ชมนะ อืม ก็ไปซื้อกันมาได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า บายจ้า